YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน
ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่
สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2565 ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกาดสร้อยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาขายส่งยอดคะน้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคาขายส่งต้นคะน้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาขายส่งกะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 44 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 1 บาท ราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 6 บาท ราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 17 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 1 บาท ราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะระขี้นกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคาขายส่งมะระจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 11 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 1 บาท ราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาขายส่งขึ้นช่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 2 บาท 50 สตางค์ต่อลูก วันนี้สูงสุด 2 บาท 50 สตางค์ต่อลูก ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 27 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 27 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระเทียมไทยแกะกลีบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 190 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกจินดาเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 30 บาท ราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกยอดสนแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาขายส่งใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกุ้ยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกุ้ยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกุ้ยช่ายเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหัวไชเท้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเปราะจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 38 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 6 บาท ราคาขายส่งมะฟักทองศรีเมืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 250 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 250 บาทต่อมัด ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อมัด ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาขายส่งหน่อไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่หวานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่รวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งดอกขจรหรือดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 13 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 13 บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักขะแยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักแพรวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 13 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 13 บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 56 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นราคากล้วยชนิดต่างๆ จากตลาดสี่มุมเมือง ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 12 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 30 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 28 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 38 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 50 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 22 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 32 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 42 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 300 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 400 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 600 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ต่อไปเป็นราคากล้วยชนิดต่างๆจากตลาดไทวันนี้ ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้ 20 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าดิบเบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้ 30 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้ 10 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้ 20 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้ 300 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้ 450 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ